God morgon พระเอกเปิดประตูมาหน่อยนึงค่ะทุกคน ให้เจิมจะไปใส่ให้เจิมจะพาทุกคนไปไอ ไปแม่น้ำค่ะ แต่พระเอกก็จะไปน้ำกลอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าพระเอกบ่อยให้เจิมไปผู้เดียวนะ เขาก็ตื่นขึ้นมากดหม้อลง ก่อนน่ะนะค่ะทุกคน เฮ็ดตลกไปละพระเอกเอ้ยเอาถ่ายไกลๆซูมไกลๆเบิ่งดูบ้านหลังใหญ่ เงียบดีบ่ค่ะทุกคน เบิ่งดูเสียงนกกูกูกูสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะโอ้ย นก เศร้าหนา ไอ้เจมก็ติพาทุกคนมา ทำอะไร พาทุกคนมาทำงานค่ะวันนี้ น้ำนิ่งดีแท้ค่ะทุกคน น้ำนิ่งดีจังเลยค่ะทะเลสาบนี่แม่ เสียงนก นกอันนี้มันเป็นนกอะไร นกนางนวลที่มาจากทะเลเหรอ นี่ไอ้เจียงที่มาตัดอันนี้ค่ะ ที่ตัดทุกปีแล้วค่ะทุกคน ปีที่แล้วยายเจียมบริตัดเล่สูงค่ะ เนี่ย แต่ก่อนนี่สิมีเต็มอยู่เลยค่ะเนี่ย เต็มนี้เลยค่ะ ยายเจิมเลยแข็งแห้งเนาะยายเจิมก็ตัดออกเบิดนี่ค่ะ ตัดออกหมดเลยนะคะแต่ก่อนจะเป็นสะพานเก่าอยู่ตรงนู้น พอตัดออกแล้วมันบอ ตัดออกแล้วเนี่ยก็จะทำสะพานตรงนี้ทำสะพานใหม่นะคะ เนี่ยเห็นไหมอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยเนี่ยต้นที่อาจจะตัดออก มันอยู่ในน้ำอย่างนี้ค่ะทุกคนมันจะมีราก ลงไปในน้ำ เขาอยู่ในน้ำเขาก็ไม่ ไม่ตายนะนะแต่ถ้าตัดออกมันก็ มันก็จะตายค่ะ มันก็จะตายฝั่งนี้มันจะเน่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้ถ้าน้ำมันไม่ไม่ขังเยอะมันเขาก็ไม่ตายเพราะว่าเขาก็จะเกิดทุกปีค่ะตรงนี้นี่ให้เจิมสิไปตัดมันเลยค่ะ มื้อนี้ใส่ชุดทำงานนะคะ ใส่ชุดทำงานทุกวันนั่นล่ะค่ะ แต่ว่านางเวลานางคุยก็ใส่ชุดงามๆแน่ แต่เวลาย่างออกกำลังกายหรือว่าอิหยังก็ใส่ใส่ชุดแต่ละแบบแต่ละอย่างล่ะค่ะมื้อนี้ก็สิมา นี่ ตัดหญ้าหม้องหั้นล่ะค่ะ พระเอกก็ย่างมานำเนาะค่ะ เพราะว่ายายเราบ่ให้ยายเจิมอยู่ผู้เดียว เราย้านยายเจิมมาวินแล้วก็จมไปในน้ำนะคะ เพราะว่ายายเจิมไม่แข็งแรงแต่ใจอยากทำตอนนี้ค่ะ ใจอยากทำน่ะนะ ไปค่ะ ไปทำซอยยายเจิมยายเจิมสิตั้งกล้องถ่ายจักหน่อยนะคะนะคะทุกคนไปเบิ่งยายเจิมตัด เอ้าโค้งไปทางนี้จักหน่อยก็สิเห็นชัดๆแหน่ มีอุปกรณ์มีหยังตัดนี่ค่ะ แนวตัด อันนี้ก็เป็น เกี่ยวค่ะ เกี่ยวออกมาจากบ้านเฮาเด้ค่ะ ทุกคนก็ใส่ด้ามแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนตัดหญ้า ตัดหญ้าให้น้ำ อันนั้นก็บัวค่ะ บัวดอกสีเหลือง ดอกบานแล้วหมดแล้วค่ะ สวยบ่ค่ะทุกคนดูสิ เมฆ เมฆเงาเลยในน้ำนั่นแหม เงาในน้ำแม่นบ่แล้วก็ดูบนฟ้า มาชมดอกดาวเรืองสวยๆค่ะ ขึ้นมาจากแม่น้ำมาถึงมาไทยงามๆเนี่ยแดดก็เลยบดซ้ำค่ะทุกคน ก็เลยไม่ท้องฟ้าก็เลยไม่เป็นสีฟ้าเลยนะแดดบดนี่ แดดบดก็สวยไปอีกแบบแล้วค่ะแดดมาแล้วค่ะทุกคน ไปค่ะไปเบิ่งรอบๆคือเก่า ดอกไม้ ดอกดาวเรือง นั่นเห็นบ่แดดออกมาแล้วสวยค่ะถ้าแดดออกมา หลังคาสีแดงกับท้องฟ้ากับเมฆน่ะสวยมากเลยค่ะ นี่กับบาน บานสิเบิดแล้วค่ะทุกคน แมงภูก็จะหายไปแล้วค่ะ หมดฤดูกาลแล้วเนาะ หมดฤดูกาลแล้วก็ต้องหายไปแหละ ดอกลาเวนเดอร์เนี่ย แต่ดอกดาวเรืองนี่ก็สิอยู่ไปฮอดพูนแล้ว November พูนแล้ว November ก็ go to Thailand พูนแล้วค่ะ ดอกดาวเรือง นี่ก็สวยค่ะ นี่แล้วมือนี้สิมาเฮ็ดอีหยัง ถ่ายคลิปค่ะ แต่อยากโชว์ค่ะ ถั่วพุ่มค่ะเก็บไปตำได้แล้วค่ะนี่เห็นไหม เนี่ย กินไปเรื่อยๆเลยค่ะถั่วลันเตาก็โอ้โห เยอะมาก อือหือ กรอบสดจากสวน แต่มุมนี้บ่เก็บหรอกค่ะมุมนี้จะเอาไว้แนวค่ะนี่ อันนี้เอาไว้ให้แก่เลยแก่เอาไว้แนวเลย ต้นมุมนี้เสียถอนออกบ่นอดอกไม้นี่แม่ บ่งามไหมค่ะทุกคน มันเป็นเอ็นๆมากเนี่ยแต่ถ้าเบิ่งก่อนค่ะ ใบยังสีก่อน มันฝรั่งก็จะได้ขุดกินแล้วล่ะค่ะ มามาดูฝั่งนี้อีก หืม มันเตาหวานกรอบอร่อย ดอกไม้ในกระถางสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ อันนี้เพิ่นว่าดอกอะไรดอกจูเรเนียม หรือว่าภาษาสวีเดนก็คือพาโลโก้นะ นี่ยายเจิมปลูกงามบ่ค่ะ สีแดงสีชมพู สีบานเย็นนั่นล่ะเอา เจิมก็ว่าเป็นสีชมพูไปโลดนี่แล้วมองนี่แล้วนี่ จะร่วงจะโรยเจ้าก็งามเหมือนเดิมนี่นะ บอกค่ะทุกคน สวยเนาะ สวยมากๆเลย กับแสงแดดแล้วก็ดอกไม้ค่ะทุกคน ผู้ไหนมักธรรมชาติก็มาเบิ่งคลิปได้เจอมิลลา แต่ความสวยความงามอันนี้ก็ถั่วพุ่ม โอแมนถั่วลันเตาค่ะถั่วลันเตารุ่นนี้ก็จะกิน หุ่นแล้วไปหอดกลับบ้านพุ่นละ เมืองไทยพุ่นละค่ะบ้านหลังที่หนึ่ง หลังที่สองก็คือสวีเดนทำไมถึงว่าหลังที่สองสวีเดนเพราะว่าได้สามีอยู่นี่ สามีเป็นคนชาวสวีเดนฝรั่งค่ะ Swedish man อันนี้ก็คือ ผักอีตู่ใบนางรักค่ะ แต่บ่มีเห็ดเผิงแกงใส่ดอกค่ะทุกคน มีเป็นบ่มีเห็ดเผิงก็บ่เป็นหยังดอกขอให้มีผักอีตู่ภูมิใจที่ได้มีผักอีตู่งามๆค่ะ เห็ดก็เอาไว้นั่นล่ะบ่ไปเก็บดอก เอาไว้ก่อนค่ะ อันนี้ก็หอมก็ถอนออกแล้วนี่หอมหม่องนี่ อันนี้หอมไอ้สวีเดนเด้อค่ะ เจียมเขียวตากไว้จั่งซี้ล่ะ อันนั้นก็แลดิดค่ะสิมานั่งคุยกับทุกคนเห็น อันนี้ค่ะทุกคนมาเบิ่งดู คือบ้านเฮาเลย อันนี้นะคะ ตัวอะไรดูเอานะคะเนี่ย สวยเนาะค่ะนานๆทีได้เห็น อุ้ยท้องเป้งเลย ไข่เต็มท้องไหมเนี่ยเอาคือบ่ดิ้นกะ คือบ่บินหนี หืมงามแท้ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิ้มชนบทสวีเดน เพียงใดทุกคนสบายดีบ่ ยายเจิมก็สบายดีอยู่ค่ะ พระเอกก็เป็นอย่างไรพระเอกก็คอยอยู่ค่ะ พระเอกก็ปวดแขนคือเก่าค่ะทุกคน นั่นล่ะ ปวดก็อยู่ไปแบบปวดๆนั่นล่ะค่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะหมอบ่ รักษาหาโรคบ่พ้อเนาะก็ต้องอยู่ไปล่ะค่ะทุกคน นั่นล่ะก็มาเว้าให้ฟังซื่อๆนั่นล่ะ บ่มีแนวเว้าก็เว้าไปนี่ล่ะเพราะว่าอยู่สองคนก็เว้าตั้งแต่ ไอ้ เว้าแต่เรื่องสองคนนี่ล่ะค่ะ พู้นเห็นบ่บรรยากาศก็ดีดีมื้อนี้ก็พาทุกคนไปตัดไอ้ ไปตัดหญ้าในน้ำนั่นล่ะต้นไอ้ ต้นหญ้าในน้ำนั่นน่ะ นั่นล่ะ อยากสิว่ายน้ำอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่าน้ำมันก็เย็นอยู่นั่นนะ แต่ว่ารอเบิ่งว่าพระเอกสิพาไปว่ายบ่ ถ้าเบิ่งก่อนถ้าเย็นแรงก็ร่างกายร่างกายเราไม่อิหยังก็ ร่างกายเราไม่แข็งแรงอะเราจะไปว่ายน้ำเย็นๆไม่ได้เดี๋ยวมันสิปวดตื่มนั่นน่ะค่ะทุกคนก็ย่างออกกำลังกายเดินออกกำลังกายวันละสองรอบนั่นล่ะ เดินออกกำลังกายทำกิจกรรมที่เราชอบนั้นล่ะแล้วก็มาทำไอ้ YouTube ให้ทุกคนเบิ่งนี่ล่ะค่ะชีวิตประจำวันของยายเจิม เฮ็ดไปนั่นล่ะค่ะเฮ็ดไปพอให้มัน พอเวลาหมดไปนะคะทุกคนนั่นล่ะ นั่นล่ะเห็นบ่นั่นล่ะหมู่ยายเจิม บ่อึดบ่อยากหมู่ยายเจิม หลายแท้ๆค่ะทุกคนนกค่ะ มีทั้งนกมีทั้งแมวมีทั้งกวางมีทั้งอิหยังก็แอเรียนั่นน่ะ แอเรียแอเรียคือหมูน่ะตัวใหญ่ๆคือคือ ตัวใหญ่ๆที่ยายเจิ้มเคยถ่ายให้ดูนั่นแหละค่ะมีหมดกระต่าย หมาจิ้งจอก หมาป่ามีเบิดค่ะสัตว์มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยเพราะว่าอยู่สวนสัตว์หม่องยายเจิมอยู่นี่ค่ะทุกคน นั่นล่ะแต่ว่า บางครั้งยายเจิมก็เห็นนะถ่ายคลิปบ่ทันก็บ่ได้ทุกคนเบิ่งค่ะก็มาเว้าให้ฟังค่ะทุกคน อืม เอายายเจิมบ่มีอิหยังเว้าดอก แค่นี้ล่ะก็มานั่งทักทายทุกคนสวัสดีทุกคนเป็นทางการก็มาเว้าตามสไตล์ยายเจิม ทำไปตามสไตล์ยายเจิมนะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนี่แหละว่าเบิ่งธรรมชาติมันบ่มีอิหยังดอกนอกจากธรรมชาติต้นไม้แล้วก็ดอกไม้ อยู่บริเวณนี้แหละค่ะเพราะว่ายายเจิ้มอยู่ที่นี่นะคะเนาะ ก็อีกแค่ สามเดือนกว่า กว่าอีหลีเด้อค่ะทุกคนเดี๋ยวก็ได้ไปเมืองไทยเวลารวดเร็วจริงๆค่ะอาทิตย์หนึ่งแป๊บเดียวค่ะทุกคน นั่นล่ะก็จะเบิดปีไปอีกแล้วก็เฒ่าไปอีกแล้วค่ะทุกคน นั่นล่ะยายเจิมจะได้ไปหาหลานแล้วค่ะ หลานกำลังเป็นตาซังเด็กชายปินโตนะคะเด็กชายปินโตอันทั้งบ้านเอิ้นเด็กชายปินโตแต่ปู่ฝรั่งเพิ่นเอิ้นดีบแต่เพิ่นก็สิเว้าภาษาสวีเดนกับ อัน ปินโตล่ะค่ะทุกคนปินโตก็จะได้เว้าภาษาสวีเดนได้ พระเอกนั่นล่ะก็สิไปอยู่ห้าเดือนพุ่นเนาะค่ะแต่ว่าหลานยังเว้าบ่ได้เลยก็สิเว้าได้บ่บุนั่นล่ะ ถ้าเบิ่งเดี๋ยวไปพุ่นล่ะก็จะไปถ่ายคลิปหลานให้เบิ่งเด้อค่ะเอาแค่นี้ล่ะเจิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แดดก็บดแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye. Hello hello.